สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาฟังนวนิยายสนุกๆกันต่อค่ะ ชั่วพริบตานั้นก็ผ่านพ้นไป ไม่คิดจะเสียเวลาและไม่รอปรึกษาหารือกัน ขุนนางชาวฮั่นก็เห็นพ้องกันเงียบๆ ส่วนกวนซูอี้ที่เป็นผู้ทำให้เกิดเรื่องทุกอย่างนี้ คล้ายจะไม่รู้สึกรู้สา นางยกถ้วยน้ำชาขึ้นมาจิบ พลางตบปอบน้องชายที่ได้รับความตกใจเบาๆจงซื่อคืนสติเข้าไปกระซิบข้างหูว่า นี่คือสิ่งที่เจ้าเรียกว่าจะรับผิดชอบส่วนที่เหลือหรือ ใช่แล้วเจ้าค่ะ จัดการตระกูลเปี้ยนกับเหล่าซินอ๋องไปพร้อมกันไม่ดีหรือเจ้าคะ วันหน้าหลังจากที่ข้าเข้าวังไปแล้ว พวกเขาจะได้ไม่ชี้นิ้วสั่งข้า และพูดแต่เรื่องไร้สาระไม่รู้จบ กวนสุอี้ลดเสียงกล่าวว่า ตระกูลเปี้ยนวางแผนชิงบัลลังก์บรรดาซินอ๋องคิดจะผูกสัมพันธ์กับแคว้นประเทศสลาดที่อยู่ชายแดน พวกเขาสมคบคิดกับชาวหูและกบฏเชียลดทอนกำลังของแคว้นเว่ยลง แล้วจะได้แบ่งแยกดินแดนของแคว้นเว่ย เมื่ออำนาจของพวกเขาแผ่ขยาย ตำแหน่งมั่นคงขึ้นก็จะใช้อำนาจสูงสุดที่รวมเป็นหนึ่งโอบล้อมจงหยวน เช่นนั้นราษฎรจงหยวนจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรเหตุผลที่ข้าทำเรื่องเจ้าเล่ห์นี้ก็เพื่อขจัดภัยร้ายให้ผู้คน และแสดงความจงรักภักดีต่อแว่นแคว้นเจ้าค่ะ เป็นอย่างที่จงซื่อคิดไว้จริงๆ นางนวดหว่างคิ้วพลางทอดถอนใจ เจ้าก่อเรื่องวุ่นวายใหญ่โตถึงเพียงนี้ ยังสามารถพูดจามีเหตุมีผล และสงบเยือกเย็นได้ เจ้าเปลี่ยนไปจนกลายเป็นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไร แม่แทบจำเจ้าไม่ได้แล้ว ท่านแม่หลังจากนี้ไปข้าต้องเข้าวัง หากไม่มีแม้แต่กลอุบายแล้ว จะควบคุมสนมหกตำหนัก ไทเฮาตำหนักฉางเล่อ และเหล่าองค์ชายและชายาไม้ได้อย่างไรเจ้าคะ ท่านสมควรจะดีใจกับการเปลี่ยนแปลงของข้าถึงจะถูก นับแต่นี้กวนซูอี้จะเป็นตัวของตัวเอง บางทีอาจเพื่อได้รับความโปรดปรานจากฮั่วเซิงเจ๋อ จึงต้องก้ำกลืนความไม่เป็นธรรมเพื่อรักษาหน้าทุกฝ่าย หรือเพื่อปกป้องตนเองและลูก จึงจำต้องทำสิ่งที่ขัดต่อมโนธรรม ก็เหมือนอย่างที่ฮั่วเซิงเจ๋อพูด อย่างน้อยในแคว้นเว่ยนอกจากเขาแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของนาง และทำร้ายคนในตระกูลของนางได้ เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว จากภรรยาของสามัญชนแล้ว ได้เป็นมารดาของแผ่นดิน และจากที่ไม่มีใครรักทนุถนอมจนได้รับความโปรดปราน ชีวิตในยามนี้อยู่ไกลเกินกว่าที่นางจินตนาการเอาไว้มาก หากนางยังไม่ยอมรับ มัวปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า แม้แต่นางเองก็ต้องด่าตนเองว่าโง่เขลาจงซื่อได้ยินถ้อยคำของบุตรีก็พูดไม่ออก นิ่งอึ้งอยู่นาน ก่อนกล่าวอย่างลำบากใจว่าช่างเถิด นี่คือเส้นทางที่เจ้าเลือกเอง แม้ทางเบื้องหน้าจะเต็มไปด้วยขวากน้ำ เจ้าก็ต้องเดินต่อไป จุดเนี้ยลูกตระหนักได้นานแล้วเจ้าค่ะ กวนซูอี้ยกจอกสุราขึ้นมาจิบอึกหนึ่ง เมื่อเห็นฮั่วเซิงเจ๋อหันหน้ามามอง ก็ส่งยิ้มให้ทันที ฮั่วเซิงเจ๋อตกตะลึง สูดลมหายใจอยู่หลายเฮือก สีหน้าอึมครึม พันสลายไปเปลี่ยนเป็นแจ่มใส เขายิ้มแย้มเชิญแขกทุกคนกลับไปนั่งประจำที่ จากนั้นสั่งให้ป่ายฝูไปหยิบปิ่นทองที่เข้าท่าอันหนึ่งในคลัง เก็บสมบัติส่วนตัว แล้วมอบให้คุณหนูกวนเพื่อปลอบขวัญ ผ่านไปครู่หนึ่งป่ายฝูก็เดินมาตรงหน้าคุณหนูกวน แล้วมอบกล่องแพรด้วยสองมือใบหนึ่ง เปิดออกก็เป็นปิ่นหงเก้าหางที่ล้ำค่าวางอยู่ด้านใน ปีกหงประดับด้วยพลอยแดงพลอยฟ้า และไข่มุกแวววาว ส่วนหางหงเมื่อปะทะลมก็พริ้วไหวราววิหกเทพ ที่จะกระพือปีกโบยบินขึ้นไปบนสวงสวรรค์ เปล่งแสงเรืองรองมีชีวิตชีวาราวกับของจริง เหล่าสตรีที่อยู่โดยรอบอุทานอย่างตื่นตะลึง ส่วนบุรุษก็มั่นใจว่าจะเลือกคุณหนูกวนเป็นนายหญิงแห่งวังหลัง ทั้งสามารถประจบฮ่องเต้และยังสามารถกดข่มพระสนมจากเผ่าจิวหลีได้ เรียกได้ว่ายิงเกาทันนัดเดียวได้นกสองตัว อาศัยความรู้ความสามารถ ความกล้าหาญของคุณหนูกวน และความโปรดปรานจากฮ่องเต้ ก็เพียงพอจะรับมือกับหญิงตระกูลพานแล้ว ได้ยินว่าอีกฝ่ายเคยนำทัพฆ่าคน นิสัยแกร่งกล้าวหญิงในศักดิ์ศรี มีวรยุทธ์สูงส่ง หากหาสตรีชาวฮั่นธรรมดาเข้าวังไป เกรงว่าจะมิใช่คู่ต่อกรของนาง คิดได้เช่นนี้ นอกจากคุณหนูกวนแล้ว พวกเขาก็หาคนที่เหมาะสมยิ่งกว่านี้ไม่ได้ ยามที่ปิ่นหงปักอยู่บนมวยผม ก็เปล่งประกายระยิบระยับ ไม่มีขุนนางชาวฮั่นคนใดใจว้าวุ่นและลังเล กวนซูอี้ลูบเส้นผมที่ไม่ยุ่งแม้แต่น้อย ก่อนลากกระโปรงยาวที่ปักลวดลายดอกโบตัน สาวเท้าไปข้างหน้า ยอบกายคารวะอย่างแช่มช้อย ขอบพระทัยฝ่าบาทที่พระราชทานของเพคะ ฮูหยินรีบลุกขึ้นเถิด ฮั่วเซิงเจ๋อลุกจากที่นั่ง เข้าไปประคองนางให้ลุกขึ้น เขาเอื้อมมือออกไปสัมผัสจอนผมของนางเบาๆ เอ่ยชมว่า ปิ่นหงอันนี้อยู่ในคลังเก็บสมบัติส่วนตัวของเรานานแล้ว แม้จะดูเด่นสะดุดตา แต่กลับหาคนที่คู่ควรไม่ได้ บัดเนี้ยเมื่ออยู่บนเรือนผมของฮูหยิน กลับยิ่งขับเน้นดวงหน้างดงามของฮูหยิน ถือได้ว่าส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้อยคำนี้ไม่อ้อมค้อม คนทั้งหลายหาใช่คนโง่ มีหรือจะไม่เข้าใจความหมาย ฮองเต้ต้องการประกาศต่อขุนนางบุญบูว่า ตั้งแต่ต้นจนจบคนที่เขาพอใจจะให้เป็นฮองเฮา มีเพียงคุณหนูกวนเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่าคนทั้งสองไปมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่เมื่อไรก่อนหย่าหรือหลังหย่ากันแน่ แต่คำถามนี้กลับไม่มีใครกล้าสืบสาว เพียงแต่คิดในใจเท่านั้น กวนซูอี้ยิ้มเขินอายแววตาเป็นประกาย ทำให้ฮั่วเซิงเจ๋อตะลึงไปคู่หนึ่ง ไม่ง่ายเลยกว่าเขาจะเรียกสติกลับคืนมาได้ เดินไปส่งฮูหยินกลับไปนั่งประจำที่ ก่อนนั่งลงพร้อมใบหูแดงแล้วเอ่ยว่า วันนี้เราโชคดีที่ได้เสาหลักของแคว้นมาเป็นผู้ช่วยที่มีความสามารถช่วยกันประคับประคองราชสำนักและสร้างความผาสุกให้ราษฎร ไม่เสียแรงที่มุมานะบากบั่นศึกษา หาความรู้และมีปณิธานอันยิ่งใหญ่ มาดื่มสุราไม่ต้องคารวะเรา คารวะฟ้าดินบรรพบุรุษและแผ่นดิน คารวะฟ้าดินบรรพบุรุษแผ่นดิน คนทั้งหลายรีบยกจอกสุราขึ้นมา ดื่มรวดเดียวหมดจอก ท่ามกลางบรรยากาศเคร่งขรึม พลันได้ยินเสียงไออย่างรุนแรง ทุกคนหันไปมอง พบว่ากวนหมู่มู่ที่จวนราชครูรับเลี้ยง เป็นผู้สืบทอด ได้ดื่มจนหมดจอกอย่างห้าวหาญ ยามนี้กำลังเอาหน้าฟุบลงกับชายกระโปรงที่ซ้อนกันหลายชั้นของคุณหนูกวน แล้วไออย่างเอาเป็นเอาตาย ท่าทางทั้งน่าสงสารและน่ารัก เด็กที่เข้าร่วมงานเลี้ยงในวังไม่ได้มีเขาเพียงคนเดียว แต่คนที่อายุน้อยที่สุดก็คือเขา เขาสงสัยใคร่รู้สิ่งที่อยู่ในจอกจึงยกขึ้นดื่ม ไม่มีใครกล้าลืมตัวเสียกิริยา ทำเรื่องขายหน้าต่อเบื้องพระพักตร์ กวนฉีกวงจึงรีบออกมาขอขมา แต่กลับได้ยินฮั่วเซิงเจ๋อหัวเราะเสียงดัง คุณชายน้อยช่างสัตย์ซื่อ เด็กคนอื่นใช้ชาแทนสุรา เขากลับไม่หวาดกลัวแม้แต่น้อย ดื่มสุราแรงจนหมดจอก มีท่วงท่าเหมือนกับพวกเรา มา มาหาเรานี่ สุราต้องค่อยๆดื่ม เราจะสอนเจ้าเอง หมู่มู่เลื่อมใสพี่เขยอยู่แล้ว พอได้ยินถ้อยคำนี้ก็วิ่งเข้าไปหาทันที ฟุบอยู่บนตักของเขา ทั้งไอทั้งเรียกพี่เขยด้วยเสียงแผ่วเบา ฮัวเซิงเจ๋อดีใจยิ่ง อุ้มน้องภรรยาขึ้นมา จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสุราผลไม้อุ่นๆ โดยใช้ตะเกียบจุ่มสุราแล้วค่อยๆป้อนเขา ทั้งสีหน้าอ่อนโยนท่าทางเอาใจใส่เมื่อเหลือบเห็นฮูหยินที่นั่งอยู่ด้านหลังมีสีหน้าไม่พอใจและเอามือจับที่กาสุราเป็นการบอกเขาว่าอย่าให้น้องชายดื่มมากเกินไปเขาถึงได้หยุดมือ คนทั้งคู่เป็นที่สนใจของคนทั้งหลายสายตาที่ส่งให้กันมีใครบ้างไม่สังเกตเห็นไม่ต้องพูดถึงว่าฮ่องเต้เป็นคนเผด็จการคนหนึ่งแต่คล้ายถูกคุณหนูกวนควบคุมไว้ก็ไม่ปานดูท่าคนที่ถูกเลือกให้เป็นนายหญิงแห่งวังหลังได้ถูกกำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมิอาจเปลี่ยนแปลงได้ในเวลาเดียวกันภายในห้องลับที่อยู่ด้านหลังตำหนักเปียนหมินเอ๋อที่สวมเสื้อผ้าหยับย่นค่อยๆถอดหน้ากากเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวก็หันหน้าไปมองกลับเป็นจินจือที่สมควรรับใช้อยู่ข้างกายกวนซูอี้ เจ้าไปฝึกเรียนเสียงมาหรือเหมือนอย่างยิ่งเจ้ารู้สึกอย่างไรที่ด่านายท่านว่าสารเลว มีบุรุษร่างสูงใหญ่คนหนึ่งแบกเปี้ยนหมินเอ๋อตัวจริงเดินเข้ามา ปฏิบัติตามรับสั่งเท่านั้นโชคดีที่ภารกิจสำเร็จจินจือดีใจจนตัวลอยไม่ได้อธิบายประสานมือกล่าวว่าได้เวลาแล้วข้าต้องกลับไปรับใช้คุณหนูแล้วคนผู้นี้เจ้าจะพาไปที่ใดคุณหนูของข้าอยากพบหน้านางเจ้าช่วยจัดการให้หน่อยได้หรือไม่คนที่ฮองเฮาอยากเจอข้ามีหรือจะกล้าไม่ปฏิบัติตามหลังจากงานเลี้ยงเลิกเจ้าพาฮองเฮาไปห้องใต้ดินก็ใช้ได้แล้วชายหนุ่มเคาะอิฐแล้วค่อยๆเดินลงไปตามทางลับไม่นานจากนั้นก็หายตัวไปท่ามกลางแสงไฟสลัวเปียนหมินเอ๋อตื่นขึ้นมาพร้อมกับนวดลำคอที่ปวดเมื่อย เพิ่งลืมตาขึ้นยังไม่ทันมองสภาพโดยรอบให้ชัดเจนก็ถูกตบหน้าหนึ่งฉาด นางลุกขึ้นตวาดถามว่าเจ้าสุนัขสมควรตายตัวใดบังอาจกล่าวยังไม่ทันจบก็ถูกตบไปอีกฉาดแล้วก็อีกฉาดสองฉาดสามฉาด หลังจากถูกตบสิบกว่าฉาดก็ได้ยินเสียงที่เยียบเย็นกล่าวช้าๆว่า ได้สติแล้วหรือถ้ายังไม่ได้สติแม่ก็จะตบต่อท่านแม่ไฉนท่านถึงตบข้าเล่าเมื่อเปี้ยนมินเอ๋อเห็นคนตรงหน้าชัดเจนแล้วก็ตระหนักได้ว่าตนเองไม่ได้อยู่ที่สวนโฉงหลินแต่เป็นสถานที่มืดแคบเหมือนห้องเล็กๆในห้องขังที่นี่คือที่ใดนางตกใจจนหน้าเผือดสีกล่าวอย่างตกตะลึงว่าท่านแม่เหตุใดพวกเราถึงได้ถูกขังเล่าที่นี่คือที่ใดกันแน่เหตุใดถึงถูกขังอยู่ที่นี่ก็มิใช่เจ้าหรอกหรือที่เป็นคนทำเปี้ยนฮูหยินรู้ว่าบุตรีเป็นคนคอแข็งจนน่าตกใจ ดื่มเพียงห้าหกกาไม่มีทางทำให้นางเมาไม้จนบ้าคลั่งต่อหน้าทุกคนได้ ในสุรานั้นจะต้องผสมยาหลอนประสาทเป็นแน่ถึงทำให้นางพูดถ้อยคำที่ทำให้ตระกูลเปี้ยนกับเหล่าซินอ๋องมิอาจฟื้นกลับมาได้อีกถึงแม้จะรู้ก็ส่วนรู้แต่จะให้อภัยได้หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหากมิใช่เพราะแต่ไหนแต่ไรบุตรีชอบวางอำนาจบาดใหญ่ไม่เห็นชีวิตคนอยู่ในสายตาและถูกเลี้ยงดูจนมีนิสัยไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำถึงจะคุ้มข้างอย่างมากก็เพียงพูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระเกี่ยวกับบุตรีของบ้านอื่นไฉนเลยจะพูดจาว่าต้องการสังหารชาวฮั่นทั้งหมดหรือแม้กระทั่งฮองเต้ถ้อยคำเหล่านั้นไม่ว่าจะจริงจะเท็จเพียงใดขุนนางชาวฮั่นไม่มีทางปล่อยตระกูลเปี้ยนและยิ่งไม่มีทางปล่อยให้บรรดาซินอ๋องผูกสัมพันธ์กับแคว้นประเทศสลาดคนเผ่าจิวหลีนอกจากเชื้อพระวงศ์และสิบตระกูลใหญ่ที่ใช้ชีวิตอย่างมีหน้ามีตาไรที่สิ้นสุดแล้วก็เป็นเช่นเดียวกับชาวฮั่นเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนแต่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง พวกเขาล้วนแต่ติดตามฮั่วเซิงเจ๋อออกรบเอาชีวิตไปเสี่ยงถึงได้มีตำแหน่งเช่นวันนี้ อย่างไรก็ตามในยามสถาปนาแคว้นได้มีการมอบบรรดาศักดิ์และตกรางวัลทว่าพวกเขากลับถูกลิดรอนสิทธิ์หรือแม้กระทั่งถูกแย่งชิงความดีความชอบเพราะมีฐานะต่ำต้อยทำให้ได้รับหน้าที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กในกองทัพเท่านั้นเมื่อบรรดาซินอ๋องล้มลงสิบตระกูลใหญ่ที่เคยไปมาหาสู่ได้บ่อยครั้งล้วนถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นฮองเต้จึงสามารถอุ้มชูคนที่เคยร่วมผจญภูเขาดาบทะเลเพลิงกับเขาได้อย่างชอบธรรมเพราะแต่ไหนแต่ไรเขาไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะไม่มีคนให้ใช้และยิ่งไม่ต้องกังวลว่าชาวจิวหลีจะเอาใจออกห่าง หลังจากเหตุการณ์นี้เขาก็สามารถควบคุมชาวฮั่นและชาวจิวหลีได้มากกว่าเดิม บารมีที่สร้างไว้พลอยสูงขึ้นความจงรักภักดีที่ได้รับก็มีมากขึ้นเขาเปลี่ยนจากงูเจียวกลายเป็นมังกรที่เหินทะยานสู่ฟ้ามานานแล้วคนที่เคยดูแคลนเขาเหล่านั้นมิกล้าสบตาเขาตรงๆถึงได้ประสบหายนะดังเช่นทุกวันนี้ใครจะคาดคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องรบกับทุกคนยิ่งกว่านั้นก็ไม่ต้องวางแผนใดๆเพียงอาศัยถ้อยคำเมาไม้ไม่กี่คำของสตรีคนหนึ่งก็กำจัดหอกข้างแค่ที่เป็นภัยใหญ่หลวงได้จนสิ้นแม้แผนการนี้จะไม่นับว่ายอดเยี่ยมแต่ก็ฉลาดหลักแหลมเป็นเพราะตระกูลเปี้ยนอบรมสั่งสอนเปี้ยนหมินเอ๋อให้มีความประพฤติและคุณธรรมเช่นวันนี้จึงทำให้เขาสบโอกาส แม้ตระกูลเปี้ยนจะมีร้อยปากช่วยกันแก้ต่างแทนเปี้ยนหมินเอ๋อจะบอกว่านางดื่มสุราจนเมาไม้ก็ช่างหรือผีเข้าสิงก็ดีหรือแม้กระทั่งถูกวางยาหลอนประสาทผู้ใดจะเชื่อทุกการเคลื่อนไหวทุกถ้อยคำทุกการกระทำของนางในยามปกติกับถ้อยคำเพ้อเจ้อในวันนี้เหมือนกันไม่มีผิดชาวฮั่นในสายตาของนางยังเทียบไม่ได้กับสุนัขตัวหนึ่งเรื่องนี้คนทั่วเหยียนจริงต่างรู้กันดี ยามไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้นไม่ว่านางจะกำเริบเสิบสานใช้อำนาจบาดใหญ่มากเพียงใดก็จะมีตระกูลเปี้ยนกับไทเฮาคอยหนุนหลังนางแต่ยามนี้นางได้กระตุ้นความเครียดแค้นของชาวฮั่นทั้งมวลและกระตุ้นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของสองเผ่าพันธุ์ ต่อให้เง็กเซียนฮ่องเต้เสด็จมาเองก็ยังรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ไหว เปียนหูหยินเสียใจอย่างยิ่งยิ่งคิดยิ่งโมโหก็ตบเปียนหมินเอ๋อไปอีกห้าหกชาติจนฟันนางร่วงไปหลายซี่สมาชิกหญิงในตระกูลเปี้ยนที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องขังเดียวกันไม่มีผู้ใดเข้ามาห้ามปรามทั้งหมดล้วนแต่จ้องหน้านางด้วยสายตาเย็นชาและอาฆาตแค้นเปียนหมินเอ๋อทั้งตกใจและหวาดกลัวเข้าไปกอดขาของมารดาแล้วร่ำไห้กล่าวอ้อนวอนว่าท่านแม่อย่าตีอีกเลยที่นี่คือที่ใดเหตุใดพวกเราจึงถูกขังอยู่ที่นี่ ดีร้ายอย่างไรท่านช่วยบอกให้ข้าเข้าใจหน่อยเถิด เปี้ยนฮูหยินอย่างเข้าใจว่านางโดนยาหลอนประสาทจนสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับงานเลี้ยงไป จึงเงื้อเท้าถีบนางจากนั้นก็ทรุดนั่งกับพื้นอย่างอ่อนแรงไม่ยอมปริปาก พี่สะใภ้ใหญ่ของนางรู้สึกโกรธแค้นนางเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงออกมาทั้งหมด ก่อนกล่าวเสียงเย็นว่าปีนั้นยามที่ฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ข้าเคยบอกแล้วว่าบัดเนี้ยเผ่าจิวหลีกับชาวฮั่นได้รวมแผ่นดินกันแล้ว ให้ท่านแม่กับท่านพ่อสั่งสอนนางให้ดีๆอย่าให้นางเหิมเกริมมากเกินไปมิเช่นนั้นจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ ยามเนี้ยดีจริงๆถ้อยคำนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องจริง ผู้อื่นต้องการวางแผนทำลายตระกูลเปี้ยนใครก็ไม่เลือกกลับมาเลือกนางเพราะนางบ้าบิ่นอย่างไรเล่าเพราะนางทำให้ผู้อื่นชิงชังทุกวันจะมีคำว่าสุนัขฮั่นหญิงสารเลวออกจากปากนางหากถูกขัดใจเพียงเล็กน้อยก็จะไประบายโทสะกับพวกบ่าวไพร่ชาวฮั่นวันนี้ตีตายไปคนหนึ่งวันพรุ่งก็ตีตายไปอีกคนหนึ่งพวกท่านไม่เพียงไม่ตักเตือนกลับยังช่วยนางจัดการศพโดยไม่คิดปิดบังคนนอกทำให้นางได้รับฉายาปีศาจกับชาติมาเกิด ถ้อยคำที่นางพูดที่งานเลี้ยงเมื่อคู่พวกท่านอธิบายได้หรือไม่เล่า จงหยวนเป็นแผ่นดินของชาวฮั่น เมื่อพวกเขารู้สึกถึงภัยคุกคาม แม้แต่ฮ่องเต้ก็มิอาจยับยั้งได้ ตระกูลเปี้ยนของพวกเราจบแล้ว จบสิ้นแล้ว เปี้ยนหมิ่นเอ๋อทั้งงุนงงและหวาดกลัว รีบโต้แย้งว่าถ้อยคำพวกนั้นข้าไม่ได้เป็นคนพูด ยามที่ข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังตำหนักถูกคนตีจนสลบ เพิ่งได้สติเมื่อครู่นี้ จริงสิ หญิงรับใช้ของข้าสองคนนั้นเล่า พวกนาง พวกนางจะต้องเป็นพวกนางที่ทรยศข้าอย่างแน่นอน แล้วปลอมตัวเป็นเปี้ยนหมิ่นเอ๋อ ท่านแม่ ท่านต้องเชื่อข้านะ ข้าไม่ได้พูดถ้อยคำเหล่านั้นจริงๆ ถึงข้าจะบ้าบิ่นยิ่งกว่านี้ ก็ไม่มีทางเอาชีวิตของคนทั้งตระกูลมาล้อเล่น ท่านแม่ ท่านมองข้าสิ ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร และคนที่พูดถ้อยคำเหล่านั้นจะใช่เปี้ยนหมิ่นเอ๋อหรือไม่ แม้ตระกูลเปี้ยนจะไม่เต็มใจแต่ก็มิอาจไปสืบหาได้อีก อีกฝ่ายใช้ใบหน้า เสียง ฐานะของเปี้ยนหมิ่นเอ๋อก็สามารถทำลายตระกูลเปี้ยนได้อย่างสมบูรณ์แล้ว เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยแต่ละจินจือเก่งมากเลยนะคะ ปลอมเป็นยายเปี้ยนหมิ่นเอ๋อเข้าไปอาละวาดในงานเลี้ยงนะคะ ท่ามกลางงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยขุนนาง แล้วก็เหล่าบรรดาผู้หญิงชนชั้นสูงค่ะ แล้วก็จัดได้จริงๆนะคะ ก็นับไม่ถ้วนเลยนะคะ ไม่ก็ไม่รู้ว่ายายเปี้ยนหมิ่นเอ๋อนั้นโดนไปกี่ฉาดนะคะ ห้าฉาด หกฉาด เจ็ดฉาด อะไรก็ว่าไปค่ะ <laughs> มีให้เพิ่ม เอ็กซ์ตร้า ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ